สวยไหม
สวยมาก หอม ชื่นใจ
มะลิหน้านี่หอม
อ้าวคุณจูลี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
โอ้ จูลี่ไม่ไหวแล้วค่ะคุณป้าค่ะ หัวแทบจะระเบิดเลยค่ะแหมจูลี่ต้องกราบขอโทษคุณป้าคุณย่ามากๆเลยนะคะที่มาสร้างความเดือดร้อนให้จูลี่
ไม่เป็นไร
แย่จริงๆเลย
ไม่เป็นไรละจ้ะทีหลังก็อย่าเผลอไผลรู้ไหมเป็นสาวเป็นนางไม่เมามาอย่างเงี้ยระวังเดี๋ยวจะไม่ได้ราคานะ
อืม คุณย่าพูดอย่างเงี้ยจูลี่ก็ตายไปดีสิคะ
อ้าวลูก จะไปกันแล้วเหรอไม่อยู่ทานข้าวก่อนเหรอลูก
ครับย่า เดี๋ยวทางบ้านใหม่ก็จะเป็นห่วงด้วย แล้วผมมีงานด้วยครับ
งานยุ่งมากเลยค่ะคุณย่าค่ะ
อืม งั้นจะไปก็ขอให้โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะลูก
อย่างนั้นลาเลยนะครับคุณย่า
ดีจ้าสวัสดีจ้าเจริญสุขนะลูก
ลาแล้วแล้วคราวหน้าจะมารบกวนใหม่นะคะ
เชิญเลย
จีซอก
อะไรแน่
สนใจ นั่นใครกันน่ะ
สวัสดีน้องๆแหม มาถึงไม่พูดจาเลยเลยนะคะถ่ายรูปเอาถือรูปเอาเลยนะคะน้องๆ
พวกเราก็มาตามข่าวเรื่องคุณพ่อคุณจีซกนะครับแหมปิดข่าวเงียบเลยนะครับคุณจูเล่
อืมพวกน้องเนี่ยหูตาไวจริงเลยนะคะไม่รู้ว่าใครสยามไปบอกนะคะ
อ้าวคุณพวกเรานักข่าวมืออาชีพนะคุณ
คุณพานักข่าวมาที่ทำไม
แหมก็นี่ออกจะเป็นประเด็นฮอตนะคะ เปิดได้แล้วล่ะค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ข้ามฟ้าตามหาครอบครัวก็เป็นข่าวที่ดีออก ฉันว่าคุณนะคงมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกเพียบเลยล่ะ
คุณทำแบบนี้ทำไมโซเฟีย
เนี่ย
โอ้คุณย่าจริง
พวกคุณเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย
พวกนักข่าวยังไงล่ะคะคุณใช่ไหมจ๊ะหนูไหมโอ้ยอย่าถ่ายรูปสิคะโอ้ป้าตาลายหมดแล้ว
น้องไหมอยู่ที่นี่ ถือว่านี่เป็นการยืนยันเรื่องของความรักของน้องไหมกับจีซกว่าเป็นความจริงนะ
อืมใช่
ใช่ไหม เออ
ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นน้องไหมจะมาอยู่ที่นี่ทำไมเมื่อที่นี่ควรจะมีแต่คนที่เขาเป็นครอบครัวเดียวกันเขาอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณหนูไหมนี่ก็ถือว่าคนในครอบครัวเหมือนกันนะจ๊ะ
ยังไงนะป้าป้าบอกว่าคนในครอบครัวนะ
ฮะ ฮะ
อ้าวหรือว่าน้องไหมกับจีซกเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าโอ้โหคนในครอบครัวเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
มีอะไรลึกซึ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
คือ ไหมเป็นคนที่พากิน ไหมเป็นคนที่พาคิมจีซก มาหาบ้านย่าค่ะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่คนนำทางเท่านั้นค่ะ แหม ก็จีซกเขามาจากเกาหลีนะคะเขาไม่รู้จักเส้นทางในประเทศไทยหรอกค่ะเพราะต้องจ้างคนไทยนำทางให้ค่ะ
เออ คุณหมายความว่า
หมายความว่าที่จีซกไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนนี้ก็เพราะเรื่องครอบครัวไม่ใช่เรื่องอย่างที่พวกคุณเข้าใจผิดกันนะคะ
ที่คุณมันจะบอกว่า ไหมกับคุณจีซกเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม
นี่คุณคิดได้ไงคะลืมไปแล้วเหรอคะว่าจีซกอ่ะเขาเป็นดาราดังแต่ผู้หญิงคนนี้
ไหมเป็นแค่คนนำทางค่ะ
อ่าเสร็จธุระยังอ่ะเสร็จแล้วก็เชิญกลับไปได้ละบ้านฉันน่ะไม่ใช่สวนสาธารณะที่ใครจะไปจะมาได้นะไปเชิญได้แล้วไปอะไรอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับครับเอ่อคุณคงจะเป็นคุณย่าของคุณจีซกใช่ไหมครับ คุณย่านั่นแหละครับสำคัญที่สุด ผมทราบมาว่าคุณย่าเพิ่งเจอกับจีซกเมื่อไม่นานนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าว ก็ทำไมเพิ่งเจอกันปกติแล้วครอบครัวเดียวกันก็ต้องมีการติดต่อกันขาดการติดต่อแบบนี้ผมว่า น่าจะมีสาเหตุ
เนี่ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวฉันนะคนอื่นไม่เกี่ยว
เอ้าเกี่ยวสิครับ ก็พวกผมทุกคนเป็นสื่อมวลชน เรื่องของจีซกเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะเปิดเผยไม่ได้ ผมก็เพียงอยากจะถามถึงความสำคัญระหว่างย่ากับหลานแล้วก็การตายของพ่อจีซก
พ่อจีซกตายยังไงครับ
อืม
พ่อจีซกเสียชีวิตยังไงคะ
อืม
แล้วคุณย่าเคยเห็นคุณแม่ของคุณจีซกไหมครับ
ค่ะแล้วคุณย่าของคุณจีซกตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าคะ
แล้วไหนกัน
ย่า หยุด ขอทีได้ไหม
จีซกใจเย็นได้ไหมขอร้องให้ใจเย็น
ขอทีเถอะ ผมขอร้อง
ค่อยๆนั่งนะคะคุณ
ยาดมค่ะคุณย่า
ขอบใจจ้ะ นี่หนูเป็นเพื่อนกับจีซกเหรอ
ค่ะคือ หนูเป็นเพื่อนสนิทของจีซกเขานะคะ เราสองคนน่ะเล่นหนังเป็นพระเอกนางเอกคู่กันบ่อยมากเลยนะคะ ก็เลย สนิทกันมากๆนะคะ
ค่ะหนูไหมจะไปไหนแล้วคะ
เออ ไหม ไหมจะไปชงยาหอมให้คุณย่าค่ะ
จิโซคะ นี่คุณไม่ได้เล่าเรื่องฉันให้คุณย่าคุณฟังบ้างเลยเหรอคะ
โซเฟีย คุณไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ
อะไรกันนี่คุณพูดเหมือนกับฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นน่ะนี่มันไม่ใช่ข่าวดีเหรอคะที่คุณเจอกับคุณย่าก็ น่าจะดีใจออกนะคะ และอีกอย่างนะฉันว่านะนักข่าวอ่ะก็ได้ตั้งฉายาใหม่ให้คุณอย่างเช่นจีซกยอดกตัญญูแทนที่จะเป็นจีซกเลือดร้อนแบบเนี้ย นี่ ฉันหวังดีกับคุณนะคะ
แต่คนที่นี่เขาอยู่อย่างสงบ คุณไม่น่าเข้ามาวุ่นวายเลยอ่ะ
ก็ไม่เห็นจะวุ่นวายตรงไหนคะนักข่าวมาทำข่าวพอได้ข่าวเขาก็ไป
แต่ผมไม่ชอบ
นี่ค่ะ จิซกคุณก็ทำงานมาตั้งนานแล้วนะคะคุณก็น่าจะรู้ดีว่านักข่าวก็เป็นแบบนี้แหละเขาอยากจะทำข่าวคุณมีอะไรคุณก็บอกเขาไปพอเขาได้ข่าวเขากลับไปแต่คุณมาแต่ปิดปิดบังบังแบบนี้นะคะเขากัดคุณไม่ปล่อยอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แต่ป้าก็ว่าดีเหมือนกันนะคะเขาจะได้กลับไปซะ มาชุมนุมกันหน้าบ้านเราน่ะ เหมือนกับว่ามาม็อบประท้วงกันอย่างนั้นล่ะบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะเขาจะอกตกใจกันแย่เลยนะคะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรลูก ถ้ามีอะไรก็ให้มาถามย่า
อุ้ยคุณย่าคะมันจะดีเหรอฮะ ถ้างั้นนะเดี๋ยวจูลี่จัดงานแถลงข่าวย่อยๆเลยกันนะคุณย่า สิกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้มาติดตามตระเวนข่าวค่ะ
อุ๊ยอะไรอีกอ่ะ ข่าวอีกแล้วนี่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศข่าวนี้ยะ
มามามาคุณแม่เปลี่ยนให้ค่ะลูกเล็บเลอะหมดเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราดู เอ็ม ที วี ดีกว่านะคะจะได้ไม่มีโฆษณา
มีรายงานจากผู้สื่อข่าวของเราเกี่ยวกับการค้นหาครอบครัวในประเทศไทยของคุณคิมจีซกค่ะ
คุณแม่เปลี่ยนแล้วค่ะข่าวที่
ค่ะค่ะเปลี่ยนค่ะ ค่ะใช่ใช่ไหมคะ
คุณแม่
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวได้ทราบจากแหล่งข่าวว่าคุณคิมจีซกนักแสดงชื่อดังชาวเกาหลีที่มีเชื้อสายไทยและมีครอบครัวอยู่ในประเทศไทยทางเราก็ได้ติดตามมาจนถึงบ้านหลังนี้และค้นพบความจริงขณะนี้กำลังมีการแถลงข่าวอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
คุณแม่คะนักข่าวก็รู้ได้ยังไงอะคะ
ว่านักข่าวมาที่ทำไม